พี่ต๊อดก็บอกว่าตอนพี่ต๊อดบอกผมว่าวันแรกที่ที่เราคุยกันนะบอกว่าพี่อยากให้เราใช้นะ แต่ว่าน้องๆในแก๊งไม่โอเคกับที่แบบว่าพวกผมมาใส่สีดำแต่พอย้ายสีปุ๊บพี่ต๊อดก็มาเก็บพี่ก็เลยงงไงว่าแบบเออแกก็จะไปใช้สีขาวแล้วจะไปต้องตามมาเก็บมันอีกอะไรเงี้ยสามล้านมันนิดเดียวเว้ยหมึกบอกพี่ให้พี่ให้สามล้านพี่ให้ตอนนี้เลยก็ได้เข้าใจปะมันมันมันไม่ได้เยอะหรอกสามล้านอะถูกไหมล่ะหมึกแต่ความรู้สึกไงของพี่อะไอ้หมึกเอาไอ้ฟาวไม่ได้สรุปเลยสล็อตยังว่างอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้ฟาวไหม
อ่าลูกลูกชายผมอยู่กับพี่อะดีแล้ว
เอาเอาไปถือพี่อยากให้เลยน้องอะ พี่แถมเงินให้ร้อยล้านด้วยไหม
โอ้พี่ทำไมมันไม่ดีมันเป็นเด็กน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ
สองร้อยล้านนะสองร้อยล้านสองร้อยล้าน
ไม่เอาแต่ร้อยล้านละตอนนี้แก๊งต้องการเงินพี่
เอาเอาแต่ร้อยล้านเหรอเอาจริงไหม
เอา
ไปไปคุยคุยที่สภาเลยเอ้ยฟาวฟาว
ไม่ไม่คนละร้อยล้าน
ฟาวฟาว โหลน้อง ไอ้หมึกรับตัวกลับบ้านแล้วน้องร้อยล้านเนี่ยเอาเปล่า ฟาว พี่ให้พี่ให้มึงอยู่ เอ็ม ดี แถมเงินร้อยล้านได้เอาเปล่าน้อง เอา โหลมือโหล
ไม่ออกรอเลยพี่ออก
ไอ้กูเข้าใจ
โหลมือไอ้ฟาวไม่ตอบพี่เลยเป็นไรไม่รู้อะ
แต่มันอยากอยู่กับพี่แหละพี่โกสรุปพี่จะกลับมาใส่กับผมไหมเนี่ยผมกลับมาใส่แล้วเนี่ย
ไหนสีดำมานะ
เออใส่เลยก็พี่บอกผมกลับมาจะเปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนด้วยกันเนี่ย
ไม่เอาหรอกมือ
มาเปลี่ยนเลย
มึกมึกก็รู้พี่โดนอะไรมาบ้างไม่เอาหรอก
ก็อะไรอ่ะ
หลายอย่างน้อง
อย่างคืออะไรเนี่ยพี่แจงให้พี่เปาฟังพี่เปาช่วยพี่แก้ปัญหาได้แต่ว่าพี่เปาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เออจะให้มึงฟังคนเดียว
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจะอ่านะถือว่าอ่าถืออ่าถือว่าถ้าถือว่าพี่เปาอยู่แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันน้องน้องโอเคไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ไม่คือมันก็ไม่ได้แบบมีใครยอมรับในตัวพี่ไงถูกไหมล่ะ
ใครไม่ยอม
เอ็มดีอ่ะ
ฮะ
อ่ะพี่เปาเคลียร์เลย
เอสดีอะไรไม่ยอมรับในตัวมึงวะ
ตอนผมใส่สีดำเนี่ยพี่เปาพี่ตอนนั้นอะ
ไม่ยอมรับตรงไหนมึงเก่งจะตาย บ้า
เอ้าผมคุยกับพี่ต๊อดมาตอนแรกอะพี่วันแรกที่ผมเข้ามาที่ที่นี่เลยตอนที่ผมเป็นนามโอเวอร์พี่จำได้ไหม
เออ อ่า
คือพี่ต๊อดบอกผมว่าถ้า ถ้าผมเป็นโอเวอร์อะเขาจะไม่เก็บค่าสีสูทผมแล้วก็ให้ผมใช้สีสูทให้ให้ให้ผมใช้สีดำได้เลยแต่ว่าถ้าผมเป็นรายลักษณ์อะต้องจ่ายค่าสูทแก๊งต้องจ่ายค่าสีสูทสีดำ
อ่า อ่า อ๋อเรื่องมันก็แล้วแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วไงไม่ได้มีอะไรหรอก
ผมก็จ่ายไปสามเดือนอ่ะใช่อ่ะเรื่องอันนี้เรื่องแรกพี่ก็ก็แล้วไปแล้วถูกไหมพี่ใช่ไหม ถูกไหมพี่แล้วเสร็จปุ๊บ
อ่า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 
พี่ต๊อดก็ไม่ได้เก็บผมเดือนเดือนสุดท้ายเดือนที่สามเนี่ยผมก็นึกว่าเออโอเคพี่ต๊อดยอมรับในตัวผมแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็วันที่พี่พี่ต๊อดมาเปลี่ยนเป็นสีขาวอะพี่ เขาให้แบบว่าให้ให้บัตรมาบอกกับผมว่า ต้องเก็บอีกสามล้านนะผมก็ผมก็เลยถามน้องมันว่าอ้าวสรุปจะเก็บต่อจะเก็บต่อเหรออีกสามล้านใช่ไหมพี่ แล้วพี่แล้วพี่ต๊อดก็บอกว่ามันมันก็ต้องเก็บแหละเพราะว่ามันอยู่ในข้อตกลงที่เรายังคุยกันไว้ก็คือวนกลับไปเรื่องแรกพี่นึกออกไหมพี่
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วพี่ต๊อดก็พี่ต๊อดก็บอกว่าตอนพี่ต๊อดบอกผมว่าวันแรกที่ที่เราคุยกันนะบอกว่าพี่อยากให้เราใช้นะแต่ว่าน้องๆในแก๊งไม่โอเคกับที่แบบว่าพวกผมมาใส่สีดำแบบว่ามันไม่มันยังไม่คู่ควรพี่ มันมันใช่ใช่พี่ใช่ครับผมมันก็เลยแบบผมก็จำมาพี่
ใช่เหรอ
ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้โกรธนะแต่ผมแค่แบบ ผมถูกกระทำผมก็รู้สึกอะพี่ถูกปะล่ะ ปิดกล้องนะคุณจะอินหน่อยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยิ้ม
เข้าใจเข้าใจในมุมพี่ละงั้น
ถ้าให้กลับไปใส่เฉยๆมัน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 ก็ยังไม่พี่ก็ไม่สบายใจอะเอาจริงๆหมึกเข้าใจปะพี่ไม่ได้เสียดายหรอกเก้าล้านอะที่พี่จ่ายให้เสียไม่ได้ไปมันมันเล็กน้อยเว้ย ความรู้สึกพี่นะฮะที่พี่รู้สึกอะ สุดท้ายพี่ไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันเป็นเซตไหนหรือกลุ่มไหนหรือว่าพี่ตอนพูดเองหรือไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนในแก๊งอะถูกปะล่ะหมึกเราจะเป็นพี่น้องกันหรือว่าพี่รักพี่เปาหรือว่าพี่รักมึงเห็นเหมือนเหมือนน้องคนนึงถูกปะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะคนในแก๊งก็ต้องมาก่อนพี่พูดถูกไหมล่ะ ถ้าน้องในแก๊งไม่โอเคอะพี่ตอนก็ต้องไม่โอเคถูกไหมล่ะแค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งพี่ตอนพี่พูดกับพี่มาอย่างนั้นอะพี่ก็ต้องเข้าใจแล้วว่าเออ ไม่ว่ามันจะกี่คนอาจจะมีแค่คนเดียวก็ได้ที่แบบว่าไม่โอเคกับพวกพี่หรือว่าสองคนหรือว่าหลายคนพี่ก็ไม่รู้ไงถูกไหมล่ะ
คิดมากไปหรือเปล่า
ก็เพราะผมคิดมากอย่างเงี้ยพี่ผมถึงมาได้ถึงถึงทุกวันเนี้ยพี่เปาพี่ ผมไม่ได้อะไรกับเสียไม่ได้เลยพี่แต่ว่าแค่แบบถ้าให้กลับไปใส่สีดำผมตอนเนี้ยผมผมยังไม่ไม่ค่อยพร้อมแล้วก็ยังแบบ เคลียร์ความรู้สึกตัวเองไม่ได้พี่เอาจริงๆเลยพี่เปา ผมจะขำคนดูเฮ้ย เรื่องผม reset ลงมัน <coughs> พี่เปาเข้าเข้าใจในมุมน้องใช่ไหมพี่เข้าใจเข้าใจในมุมผมใช่ไหมครับพี่
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าบางทีบางอย่างมันก็แบบเออมันก็คุยได้ประนีประนอมได้อะไรไงเข้าใจไงพี่เข้าใจหมดแหละแต่ว่าพี่เองอ่ะไม่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยอันเนี้ยต้องต้องเท้าความก่อนว่าพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ครับพี่เข้าใจพี่เปาผมก็เลยแบบมาอธิบายให้พี่ฟังเพราะหมึกก็ไม่ได้อยู่ตอนนั้นเนี่ยน่ามีแค่บัส
ใช่
อืมอืมใช่พี่
แล้วก็พี่พี่ตอนแล้วก็ อีกคนสองคนละมั้งไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วว่าใครอยู่บ้างตอนนั้นอะ ต่อหน้าไดมอนเฮดด้วยตอนนั้นอะเอาจริงมันก็เสียหน้าพี่เอาจริงเลยตอนนั้นอะ เพราะผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบว่าตอนนั้นอะแบบไดมอนเฮดมาพูดอะไรกับพี่หรือเปล่าให้แบบว่าให้ผมให้แบบว่าเรื่องเก็บเงินหรือเปล่าเพราะว่า เพราะตอนแรกพี่เพราะตอนแรกพี่พี่ตอนก็ไม่ได้เก็บแล้วไงหมึกเข้าใจปะ แต่พอย้ายสีปุ๊บพี่ตอนก็มาเก็บพี่ก็เลยงงไงว่าแบบเออแกก็จะไปใช้สีขาวแล้วทำไมต้องตามมาเก็บมันอีกอะไรเงี้ยสามล้านมันนิดเดียวเว้ยหมึกบอกพี่ให้พี่ให้สามล้านพี่ให้ตอนนี้เลยก็ได้เข้าใจปะมันมันมันไม่ได้เยอะหรอกสามล้านอะถูกไหมล่ะหมึก แต่ความรู้สึกไงของพี่อะ หมึกคิดว่าไงควรเป็นยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะพี่
และอยากให้พี่ใช้สีดำอยู่ไหม
ผมว่าพี่น่าพี่พี่เออผมว่าพี่น่าจะคิดมาแล้วแหละ ก็อยากอยากให้กลับมาใช้ด้วยกันเพราะพี่ก็เหมาะสีกับสีดำอยู่แล้วไง ก็เลยก็เลยชวนเพราะว่าตอนผมจะชวนตั้งแต่ผมกลับมาใช้แล้วแต่พี่ไม่อยู่ไงตอนนั้น หลังมาตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองแต่เพิ่งกลับมาเข้าเนี่ยเจอก็เลยบอก
แล้วหมึกคิดว่าเสียไม่ได้คู่คู่คนสีดำไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ผมแล้วแต่พี่ตอนเลยผมยังไงก็ได้ ผมก็ใส่เขามาตั้งแต่สีน้ำเงิน สีดำสีขาว
พี่ก็ไม่รู้ว่ะ เพราะสุดท้ายเรื่องเรื่องวันนั้นพี่ก็เล่าให้น้องๆในแก๊งพี่ฟังก็ได้ปะมันหลายๆคนมันก็แบบ
อืม
มันก็เออมันก็ไม่ค่อยโอเคกันแหละ กับเรื่องวันนั้นนะกับเรื่องกับแค่เรื่องสีสูทไม่ได้แบบว่ากับ ตัวเสียไม่ได้หรือว่ากับเรื่องคนน้องๆในแก๊งหรืออะไรก็เราก็ไม่ได้เราไม่ได้มีปัญหากันอยู่แล้วไงถูกปะล่ะตั้งแต่แรกอะ
ลูกพี่นอนร้องไห้อยู่ทุกวันนี้เพราะเหตุการณ์วันนั้น
เข้าใจพี่
อ่ะลองถามยูมิดิถูกปะล่ะลูกพี่
อืม
หืม <coughs> ยูมิ
อืม
ถูกไหม <coughs> ถูกไหม ลูกพี่ อืมเรียบร้อย ไว้โยนลงทะเล
ถูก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 
เห็นไหม <laughs> ควายยูมิมันฟังกูพูดอยู่หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเสียหน้าจัดเลยกูเสียหน้าจัดเลยไอ้เหี้ย กูเสียจัดเลยอู้
นี่ขอพูดนะโกจริงๆมันก็ ในมุมมองที่ของแบบคนเพิ่งมาก็เข้าใจโกนะว่าแบบว่ามันเป็นเรื่องที่
สวยเบิร์ดตรงนี้ต้อง สวยเบิร์ดอย่างนั้นแหละ ขึ้นมาพูดขึ้นมา
พี่ตอสหรือว่า SMD มันทำตั้งแต่อดีตก็มันไม่ผิดหรอกมันอยู่ที่โกเลือกเลย choice ของโกอะ ว่าจะยังไงกับพวกแบบ SMD ด้วยตรงเนี้ย
ไม่แล้วถ้าแล้วถ้าแล้วถ้าโกรธเลือกแล้วมันมันมันจะโอเคกันทั้งสองฝ่ายเหรอถูกไหมล่ะ
มันก็แบบเป็นสิทธิ์ของโกเลย จริงๆเราก็ต้องถ้ามันก็ต้องหาตรงกลางกันอะโก
เพราะ เพราะสุดท้ายแล้วโกก็ต้องเอาน้องๆในแก๊งหรือเอาเพื่อนเอาเพื่อนของโกมาก่อนถูกป่ะเบิร์ดถูกไหม
เข้าใจนะเข้าใจ คงอาจจะต้องหาตรงกลางกันนั่นแหละเอาแบบว่ามันมันมันต้องเป็นสิ่งที่โกเลือกได้อะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งโกถูกกระทำมาก่อนไง มัน มันก็เป็นสิทธิ์ที่โกจะโต้กลับอ่ะ เป็นสิทธิ์ของโกอยู่แล้วอ่ะ ส่วนทางนี้ก็ต้องยอมรับแบบ
สุดยอดเบิร์ดเปิดช่องมาให้แบบนี้สวย
เป็นกรรมอ่ะเข้าใจปะ มันก็คงเป็นแบบนั้นแหละ
เฮ้ย แต่พี่ก็คงยังไม่มีแผนใช้เร็วๆนี้หรอกหมึกจริงๆนะสีดำอ่ะ เห็นหมึกถามพี่ไงแบบว่าเออแบบว่าเออเมื่อไหร่จะกลับมาใช้ด้วยกันอะไรเงี้ย
เข้าใจเราเราคุยไว้ตอนนั้นไงตอนที่ทั้งพี่เปลี่ยนผมเปลี่ยนไงอืม
อ่าถูก แต่นะพี่ก็ไม่ได้รับปากหมึกนะพี่ก็แค่พูดเพราะว่าพี่พูดในมุมของพี่คนเดียวไง
เข้าใจ
ตีอย่ามาแหย่มห้าสิบใบ มีเหรอครับอย่ามาแหย่มตอนเนี้ย กูเห็นในเซเว่นวอเตอร์ ไอ้เหี้ย
นั่นแหละพี่ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ผมแค่ไม่ลืมเฉยๆว่าเราคุยอะไรกันไว้
หมึกอยากให้พี่ใช้สีดำไหมล่ะ
อะไรนะครับ
อยากให้พี่ใช้สีดำไหม ถามตัวหมึกอะพี่ถามตัวพี่ถามพี่ถามตัวพี่ถามตัวหมึกอะถามแค่หมึกคนเดียวเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมผมเห็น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 ตัวพี่อ่ะผมเห็นตัวพี่ใช้สีดำโดยตลอดไง
อ่ะเข้าใจพี่ถามหมึกนี่ไงพี่
ไม่เคยเจอพี่เป็นสีอื่นไง
พี่จะถามหมึกเนี่ยว่าหมึกคิดว่าอยากให้พี่ใช้สีดำไหม
ตัวตัวพี่อะยังไงอ่ะ
พี่อยากใช้อยู่แล้วก็ถึงบอกพี่ใช้สีดำมาทั้งชีวิตน้อง
อืมใช่เพราะผมก็น่าจะรู้จักพี่มาผมก็เห็นพี่อย่างนี้มาตลอดไง
ปกติพี่ก็ใช้สองแก๊งตลอดนะ ตอนอยู่ที่นู่นพี่ก็ใช้กับแค่กับแค่ เอ็น ที อาร์ แก๊งเดียวนะ
อืมอืมใช่
แล้วแล้วมันก็แบบว่ามันก็หลายอย่างกว่าจะกว่าจะแบบว่า พี่ก็ให้ เอ็น ที อาร์ เปลี่ยนเป็นสีแดงจำได้ไหมตอนนั้นอะ
เออจำได้จำได้พี่ มาใช้กับผมอยู่สีแดงตอน
สุดท้ายแล้วแล้วหมึกแล้วหมึกจำได้ไหมว่าสุดท้ายแล้วที่มันจบเป็นสีดำด้วยกันเพราะอะไรอะตอนนั้นอะ
จำได้พี่
อืมเพราะมันมันก็ต้องตีจนจนกว่าจะรู้สึกว่าเออ มันไม่ไม่มันไม่จะเป็นต้องมีอะไรต้องพิสูจน์แล้วถูกปะล่ะสำหรับสีดำสองสองสองเมืองในไอ้สองแก๊งในที่นู่นนะถูกปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
สุดท้ายมันแค่สองไงตอนแต่ตอนนี้พวกมึงก็มีสองแก๊งแล้วนี่ไม่ต้องมีพวกพี่ก็ได้ถูกไหมล่ะ คนดูเดี๋ยวผมเล่นเองนะ
ชิบหายไม่มีข้าวไอ้โน
ไอโนเลขอะไรน้อง
สามแปดแปดครับพี่
สามแปดแปด มึงพูดก็ได้ไอ้เหี้ย
เออไม่ขอพี่วะ
เมื่อก็ เมื่อก็พี่กำลังตึงว่างั้นผมอันนี้ให้ให้พี่ผมไม่ได้ใช้พี่กระเป๋าอะไร
ใครพี่เหรอ
เออพี่กระเป๋าอะไรพี่
ห้าหนึ่งห้าโน
เฮ้ยไม่ใช่ผมกิฟอะไรให้วะน่ะ
อ้าวล้อหลอกอ่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วมันชอบเป็นอย่างนี้เว้ยไอโนเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ให้กูรู้สึกเนี่ยดูมันมันดูมาให้โทรศัพท์กูมาเพื่อ
ไม่ใช่ผม ไม่ผมไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ใช่
เพื่อโนเพื่ออะไรอันเนี้ย
นี่ผมจะให้อันนี้
แหม
ผมพูดจริงเอาจริงมันเป็นโทรศัพท์ได้ไงไม่รู้ผมพูดจริง
แหมโนก็
พี่แต่ผมขอโทรศัพท์คืนผมไม่มี
อ้าว
สามแปดแปดผมไม่ได้จะให้โทรศัพท์ใช่โทรศัพท์พี่ทำไม ขอบคุณครับ
เมื่อไหร่อะโนเมื่อไหร่ซาเวียมาลงที่เนี่ย
ซาเวียซาเวียลงที่นี่อะนะ ไอ ซาเวียเหมือนยามประจำวัดแล้วว่าพี่ให้มันอยู่วัดอะดิ
เอ้าก็ถามดูมาเล่นด้วยกันสนุกสนุกที่นี่เป็นไรไปอะ
โอ้
เปลี่ยนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เราต้องถามว่า คนคนที่ตัดสินใจได้เรื่องนี้มีคนเดียวเลยพี่พี่ต๊อปไง จะไปตามพี่ต๊อปคนเดียวเลย
อะไรก็พี่ต๊อบมึงก็ไม่รักกูแล้วไง
อืม
ไม่ใช่หมึกอันนี้กูจะพูดตรงๆอันนี้กูพูดตรงๆนะ
ก็ไม่เหมือนกันตอนนั้นแล้วไง ไม่ฟังกูงอน
ไม่ฟังไอ้ควายนี่ แก๊งมึงอ่ะมันมัน top top แล้วเว้ย มึงมึงไม่ควรจะมางอคนมึงควรจะไปหาคนที่แบบ เขาแบบตั้งใจจะเข้าแก๊งมึงอะมึงไปนั่งหาแบบนั้นดีกว่ามึงไปนั่งงอคนเพื่อเอาคนอื่นเข้ามันไม่ได้หรอกเว้ย
เว้ ย
มึงแก๊งมึงโตแล้วอะ
เฮ้ wake up
โตมากๆแล้วแบบ top top เลยอะ
ไม่หรอ กู offer ไปหาแค่มึงคนเดียวกู offer ไปหาแค่มึงคนเดียวคนอื่นไม่มี
ก็นั่นแหละกูถึงกูถึงบอกว่าให้คนที่แบบ
โนเอ๊ะหมึกฟังพี่นะหมึกหมึกฟังพี่นะรู้ไหมทำไมพี่ถึงไม่ชอบทำไมพี่ถึงไม่ชอบไอโนรู้ไหมทำไม
มีฝีมืออยากเข้าแก๊งมึงอะ
อ้าวเอาไปพี่
พี่เคยชวนมานานแล้วมันไม่มามันไม่มาเล่นกับพี่ตอนนั้นอะ
โอ้ผมบอกพี่โบ๊ทว่าแล้วแล้วพี่แล้วพี่ชวนผมจริงไหมพี่บอกเปล่ากูพูดเล่น
ให้พูดทีโน
อ้าว
จริงผมพูดจริงพี่ถามพี่โบ๊ทดิ
ให้พูดอีกทีโอเคจะจะจะเอาอย่างนี้ใช่ปะจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
พี่อ่ะ ไม่พี่พี่ไปถามพี่โบ๊ทเลยผมพูดจริงเอ้าผมบอกผมไปไม่ได้หรอกพี่โบ๊ทก็บอกเออกูก็รู้อยู่แล้วแหละกูก็พูดเล่น
มันไม่มีมัน
ๆพี่ไปถามพี่โบ๊ทพี่ถามพี่โบ๊ทดู
มันไม่มีใครอยากเสียหน้าหรอกเว้ยชวนเวลาไอ้หมึกสมมติสมมติว่าชวนนะไอ้โนมาเล่นกับพี่ปะโนบอกว่าผมไปไม่ได้หรอกพี่ถูกปะล่ะโอ้ยเฮียคนคนชวนมันก็รู้สึกไม่ดีถูกปะล่ะน้อง
อืม
เอา
ใช่
มันก็ต้องมันก็ต้องพูดปัดปัดปัดไปอะให้มันจบจบไปอะถูกปะล่ะ
อ๋อ
คนชวนมันก็คนคนถูกกระทำมันก็รู้สึกอะคนคนที่มันปฏิเสธมันก็ พูดได้เว้ยไอ้เฮีย พี่เสียความรู้สึกไปแล้วไง ก็ถึงบอกไงก็ถึงบอกถ้ามึงเข้าเอ็มดีกูตีกูตีเลยอะ
เอา
กูอยากได้เหมือนกันทำไม
อย่าเอากูเข้าเลยอย่าเอากูเข้าเลยเดี๋ยวอาวุธหาย เอากูแน่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็หาได้คนเก่งๆอ่ะมีเยอะแยะ
งอน
คนที่อยากเข้ากับมึงจริงๆอ่ะเขาจะใช้เวลากับมึงได้เว้ย
คนเก่งๆมีเยอะแล้วอยากได้คนที่ไว้ใจแบบไอโนลินนะพี่โกโอ้โหไอหมึกพิมพ์โคตรไอหมึกพิมพ์โคตรดีเลยเฮีย
พี่พี่ความโทรศัพท์ไปถึงวิหนึ่งเลยพี่เปิดแชททันได้ไง
มันส่งมานานแล้วมันส่งมานานแล้วมันส่งมานานแล้วเป็นไรเนี่ยเอา
กูพิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปตั้งนานแล้ว
อ๋อโอเค
อันนี้จะหาเอาคือจะหาพี่โกหกถูกไหมโน
ไม่ไม่ครับไม่ใช่ครับพี่ชาย
จะหาพี่เหลี่ยมถูกไหมครับน้องใช่ไหม
พี่ ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่ แต่แต่แต่ตอนนี้สีพี่มันโคตรเท่เลยนะอันเนี้ย
ไม่เท่หรอไม่เท่สีดำหรอกน้อง เคยเห็นพี่ใส่สีอื่นเหรอโน
เคยเห็นแต่ดำขาวอ่ะ
เคยเห็นชมพูดำไหมล่ะ
นี่ไง ชมพูดำเปลี่ยนแนวไงพี่
อ๋อ
เป็นเอกลักษณ์เลยทีนี้
ไม่แล้วผมผมผมรอให้ผมรอให้หมึกมันพูดผมรอให้หมึกมันพูดผมไม่อยากเป็นคนเปิดเริ่มก่อน
ปะก็ไปเตรียมตัวเล่นแอร์ airdrop บ้านเนาะ ใช่ไหม airdrop airdrop ก่อนแล้วก็
ได้พี่เนี่ยเดี๋ยวไอ้ดอกไอ้ดอกธรรมดาก็ไปดอกบ้าน
airdrop บ้านเนาะเออใช่ใช่วันนี้ก็คุยกันพอละได้พอได้อรรถรสกันละเนาะ
ครับพี่
อ่าพอได้เนื้อความใจความอะไร
นั่นแหละพี่แต่ที่จริงมันก็มันก็แล้วแต่เสียไม่ได้แหละแล้วแล้วแล้วแต่หมึกกันแหละแล้วแต่พี่ต๊อดแล้วแต่พี่เปาถูกไหมล่ะว่า
แต่แล้วแล้วผมได้ไงอ่ะ
ว่ายังไงถูกไหมล่ะ เอ้า
มันมันมันไม่หรอกมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อู้ ยเหี้ยพี่เปาพูดผมเกรงใจแกไหวควยเอ้ย
มัน ถามว่า เรื่องอันนี้เอาจะเอาเรื่องไหนก่อนอ่ะพี่งงไปหมดแล้ว
มาตอนนี้ผมผมมันไม่ได้ติดเรื่องนั้นแล้วไอ้เป็นไอ้หมายถึงว่าเรื่องไอ้ไอ้เรื่องนั้นอ่ะมันมันมันติดอยู่แล้วพี่เพราะว่าถ้าถ้าถ้าไม่ติดอ่ะไอ้หมึกชวนมาใช้ผมก็มาใช้นานแล้วพี่
อืมอืม ใช่
เพราะพี่ก็รู้ว่าที่ที่ผมหลบมาสีชมพูเพราะอะไรถูกไหมล่ะพี่
เพราะอะไรอ่ะ
อ้าว
เพราะเรื่องเพราะเพราะเสียไม่ได้เหรอหรือว่าไง
มันมันก็หลายๆอย่างพี่มันก็หลายหลายหลายแก๊งเนาะกดดันอ่ะตอนนั้นมันก็หลายแก๊งตอนนั้นนะพี่มันไม่ใช่แค่เสียไม่ได้พี่ถูกปะล่ะ
อ่าอ่า เออแต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยแบบแต่ตอนเนี้ยแก๊งโกะมันก็แบบก็ต้องก็พูดตรงๆก็คือแบบก็แบบ มันไม่มีใครอยากสู้อ่ะพูดตรงๆนะ
โอ้โหพี่ไม่จริงหรอกพี่
เออจริงๆอะพูดตรงๆอะพูดตรงๆเลยจากใจเลย
ผมไม่มีอะไรเลยพี่ผมเพิ่งมาแค่หกเดือนเอง
นี่จากใจจากใจคนเล่นจากใจคนดูจากใจสังคม FiveM เลยอะอันนี้พี่พูดให้หมดเลย
โอ้โหเอาอีกแล้วพี่
ไม่มีใครเขาอยากแบบมันสู้ไม่ได้ครับมันสู้ไม่ได้
โอ้พี่เปาพี่อะอวยอย่างนั้นพี่
นี่ยอมอันนี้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 เรื่องยอมจริงๆครับ
เวลา
นี่ยอมจริง
พี่เวลาขึ้นไปสูงแล้วไม่มีบันไดมันตกลงมาเจ็บพี่เอ้ยพี่ชาย
เออก็ดูก็ยืนยืนสู่แบบโดดเดี่ยวไงเราสามารถปีนขึ้นไปคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องเข็นฆ่าใครไงนึกออกไหมล่ะ เออถูกไหม
ก็ถูกครับพี่ก็ถูกแต่ว่า
ก็ตอนเนี้ยก็ต้องยอมรับว่า อาร์ อาร์ เนี่ยเอออันนี้ก็พูดตรงๆก็ยอมรับว่า อาร์ อาร์ เนี่ยอืม
อือ
ไอ้นี่สุดโหดสุด
อืออะไรโอ้ไม่จริงพี่ผม
เออ <coughs> เออนี่คือโหดสุดก็คืออ่ะก็ว่าจะ airdrop บ้านนี่พวกพี่เคยได้ไหมล่ะปืนดูแลแต่ละอย่างอ่ะอืม
โอ้พี่ วันนี้วันนี้วันนี้พี่ได้สองลูกนะวันนี้พวกผมก็ได้สองลูก
เออก็พวกเราก็แบบถ้าอ่ะบางทีบางบางบางตี้อาร์ก็ได้สามอย่างเงี้ยคือบางบางครั้งอาร์ก็ได้สามบางบางทีก็ได้สี่อย่างเงี้ยเก็บหมดอย่างเงี้ยแล้วแบบถามจริงแล้วพวกพี่จะเอาอะไรไปสู้พวกพี่ก็สู้ไม่ได้พวกพี่ก็อยู่ใน phase ฟาร์มอะไรอย่างงี้ไงถูกปะล่ะ
แล้วถ้าแล้วถ้าพี่ไม่ได้อยู่ phase ฟาร์มอะพี่ชาย
เออ อะไรนะ
ถ้าพี่ไม่ได้อยู่ใน phase ฟาร์มล่ะครับ หมายถึงถ้าแบบถ้าแบบพี่
เฟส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 ฟาร์มมันยาวช่วงเนี้ย phase ฟาร์มมันยาว ตอนเนี้ยในใจใจพี่เนี่ยยังยังไม่ได้คิดต่อว่า phase ฟาร์มมันจะถึงขั้นไหนอะไรเงี้ยเพราะว่า phase ฟาร์มพี่พวกพี่เปามันยาวไง อืม มันยาวมากเพราะว่าพี่ไม่ได้โฟกัสหลังจากว่าเออฟาร์มเสร็จแล้วกูจะทำยังไงวะฟาร์มเสร็จแล้วกูจะเอาไงต่อวะยังไม่คิดเลย ตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียว
เอางี้ให้เราเพราะมันยาว
ใช่เอาสเอาเอาขอเอาของเอาอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย ใช่
นั่นแหละก็นั่นแหละผมเข้าใจพี่เปาผมเข้าใจพี่ที่ผมก็ไม่ได้มีอะไรเสียไม่ได้หรอกก็นั่นแหละที่พี่บอกอะหมึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าถ้าอยากพี่กลับไปใส่อะใช่ไหมมัน
อืมอืมอืม ใช่
พี่ก็อยากใส่กับเองแค่สองแก๊งอ่ะพี่บอกกันนี้แค่นี้แล้วกัน
พี่ก็ไปถามอีกแก๊งเลยว่าเขาโอเคป่ะ
อืม
ไม่พี่มันก็ต้องอยู่ที่มันก็อยู่ที่มึงถ้ามึงมึงอยากให้กูใส่หรือมึงอยากให้เขาใส่ล่ะ
ตอนนี้ยอมรับ อาร์ อาร์ ตอนแรกเก็บสามเอ็มขอบคุณครับ
สุดท้ายมันก็คือมันก็คือโอเวอร์คำพูดที่พี่ตอนพูดกับพี่ถูกปะล่ะหรือไม่จริง มึงจะเถียงว่ามันเป็นที่แก๊งอื่นไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าผมผมผมแค่คุยผมแค่คุยกับพวกพี่แก๊งอื่นผมไม่ได้ไปคุยด้วย
เออพี่ก็บอกพี่ก็พูดให้ฟังนี่ไง
ใช่ใช่ เอาให้มันเกี่ยวเอาให้ไม่เอาแค่มันเกี่ยวแค่สองแก๊งก็พอสมมติว่าอาอาก็เอากับเสียไม่ได้แบบเกี่ยวกับเสียไม่ได้ก็พอแต่ก็อย่างอย่างที่บอกแหละว่าตอนเนี้ยมัน พวกพี่อ่ะแบบไม่พร้อมจะไปสู้อาอาได้ยังไงล่ะใช่ปะล่ะ
มาพี่เปาผมไม่ได้หมายถึงว่ากับพวกผมไหมพี่ผมหมายถึงว่าถ้าหมึกอ่ะคิดว่า
อืม แค่แค่ไร้รักก็พออย่าถึงอย่าถึงต้องขนาดต้องไร้หัวใจกันเลยขอร้อง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกพ็ี่อะโอ้พี่เปาดูพี่เปาพูด
เจ ด
อืม
ว่ะโอ้ผมไม่ไม่ได้นะหัวใจพี่ผมก็มีหัวใจพี่ชาย
จริงๆ ใช่ เออไร้รักก็พอแล้วไม่ต้องไร้หัวใจหรอก หัวใจอะมีบ้าง อืม ใช่ปะล่ะ เห็นอกเห็นใจกันพึ่งพาอาศัยกัน
ครับพี่
มันก็อยู่ด้วยกันได้ถูกไหม
มันก็อยู่ด้วยกันได้พี่แต่ว่า
อืม
สุดท้ายตอนแต่ตอนนี้พี่ใส่สีดำไหมพี่ผมใส่สีชมพูไหมพี่ถูกไหมล่ะ
อ่ะงั้นพี่เปลี่ยนคนเดียวพี่รอดเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนให้
พี่ไม่เปลี่ยนหรอกพี่น้องในแก๊งพี่ทุกคนมันก็อยากใส่สีดำพี่
อืม พี่ไม่รู้หรอกเรื่องเสียสีดำสีอะไรอ่ะอ่ะฟังนะพี่ไม่รู้หรอกว่าสีดำสีอะไรอ่ะแต่ตอนเนี้ยแบบ
จริงเหลี่ยมวีโอเหี้ยโดนว่ะ
มันก็พูดตรงๆคือมันไม่มีอะไรแบบไม่มีใครไหวกับอาอาอยู่แล้วอ่ะอืม ใช่
แต่ผมว่ามันไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นอย่างนั้นนะพี่ พี่เปาเออจริงนะพี่เพราะว่าถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ไหวกับผมถูกไหมพี่
ยังไง อืม
ผมว่าไม่ว่าจะเสียไม่ได้หรือโอเวอร์เขาก็ไม่น่าใส่สีดำนะพี่ ก็แสดงว่าโอเวอร์เสียไม่ได้ก็ต้องคิดว่าแบบเออก็ ผมก็แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบว่า อันนี้อะพี่ถูกไหม
Oh, yeah.
เพราะทุกๆแก๊งก็ต้องคิดว่าตัวเองคู่ควรกับสีดำหมดเลยพี่ถ้าผมพูดได้หลักความจริงถูกไหมล่ะพี่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกอะพี่เราคุยกันผมไม่ได้โกรธอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเสียไม่ได้หรือโอเวอร์อะไรหรอกพี่แต่ว่าสุดท้ายเรื่องสีสูทหรือว่าเรื่องคนในแก๊งอะน้องๆในแก๊งมันก็ต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกถูกไหมล่ะครับพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจความรู้สึกน้องในแก๊งก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วอันเนี้ยเออเข้าใจ
ใช่ครับพี่ ผมขอหม่ำกะเพราเพิ่งนะพี่นะ <laughs> นั่นแหละหมึกไปเล่นไอ้ดอกเถอะน้องไม่เป็นไรหรอก
Oh, yeah.
พี่ใส่สีชมพูอะดีแล้ว
ก็แบบโกรธก็ยังไม่ยังไม่ติดใจอะไรใช่ปะล่ะ
ไม่ได้ติดใจครับพี่ไม่ได้ติดใจ
อืม
แต่แต่ผมพูดผมพูดกับหมึกไปแล้วว่าถ้าพูดเสียไม่ได้ทุกคนอะตรงนี้แหละว่าถ้าถ้าอยากให้ผมกลับไปสีดำอ่ะ ก็ให้มันมีแค่เราสองสองแก๊งดีกว่า
Oh, yeah.
เพราะผมมาติดใจกับกับกับคำพูดตั้งแต่วันนั้นนะพี่ มันฝังใจนะพี่เนาะ เอาจริง
โอ้มันจะฝังใจอะไรขนาดนั้นมาเดี๋ยวพี่ไปถอนออกมาให้มาฝังใจอะไรขนาดนั้น
ๆนะพี่ไม่ถอนให้ผมเลยพี่พี่เปาพี่
หืม ไม่ถอนถอนจากเราคนเดียวไงไม่ได้ไม่ถอนจากเรา
<laughs> พี่ไม่ถอนพี่ไม่ถอนอีกอีกอีกแก๊งให้หน่อยดิพี่สีดำอ่ะ
ยังไง
เราจะได้ใส่กันสองแก๊งไงพี่ ไรลักเสียไม่ได้สีดำ
ก็เดี๋ยวพ้นช่วง phase ฟาร์มไปก่อน
เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง
อืม ใช่ พ้นช่วง phase ฟาร์ม phase อะไรไปก่อนค่อยว่ากันช่วงนี้ อยากแบบ <coughs> สงบเสงี่ยมเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยก่อนไง
ครับพี่ผมก็ไม่ได้รีบแล้วพี่นะผมก็อยู่นี่แหละผมก็ใส่สีชมพูเนี่ยมันก็น่ารักดีพี่
ใช่มันก็ดูแบบตะมุตะมิดี
คือตอนสภาพผมตอนนี้คือบอกใครอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะพี่ฟาร์มอย่างเดียวอะเมื่อก่อนแวะทุกซอยอะ
ใช่
โอ้ยฟาร์มแป๊บ
ชดใช้กรรมตอนนี้
แป๊บเดียวเกาะก็สี่ห้าหมื่นตัวแล้ว
โอ้ สี่ห้าหมื่นตัว
อ่ะแต่พูดที่พูดจริงนะไอไอไอหมึกพวกพี่ไม่มีของเล่นไม่มีของเลยจริงนะ
ในฝันผมอะพี่ โอ้ถ้าของพี่เรียกไม่มีของผมก็ศูนย์อะ
เออ
เพราะผมก็แวะมาตลอดพี่ดูดิเมื่อก่อนผมก็เล่น
เอาแล้ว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 แบบอะไรอย่างงี้แล้วแบบแล้วแล้วโกะจะไม่แวะแวะไหนเลยเหรออันนี้ถามไปเฉย
มีอะไรเล่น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 ตลอดอะ
แวะฮิโรชิไปแล้วไงพี่
อ๋อ
ผมไม่ตีใครก่อนนะพี่ถ้าถ้าเขาไม่แบบมีปัญหากับผมหรือว่าอยากตีกับผมอะเพราะผมก็ไม่ไม่ไม่มีเหตุผลต้องไปตีคนอื่นนะพี่
อ๋อคือจะจะไม่จะไม่เริ่มก่อนใช่ไหม
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ก็ไม่ได้มีปัญหาใครผมก็ไม่รู้จะไปตีเขาทำไมอะพี่ อย่างเสียไม่ได้อย่างโอเวอร์อย่าง
อ่า
ไดมอนด์เฮดหรือว่าอย่างฮิโรชิผมก็ไม่ได้ไม่ที่ผมตีฮิโรชิเพราะว่ามันก็เป็นเป็นกระชับมิตรเป็นเรื่องที่พี่ต๊อดขอไว้แบบเออของขวัญวันเกิดแบบว่าเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมเล่นเล่นกันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ต๊อดก็ไปเล่นกับฮิโรชิก็มาเล่นกับพวกผมอะไรเงี้ยพี่ถูกไหมล่ะ
อ่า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 
story ที่แล้วใช่ก็ก็เล่นกันสนุกสนุกไม่ได้ซีเรียสอะไรกัน
อ่า
ผมเล่นได้ทุกแก๊งอะพี่ที่จริงอะพี่ก็รู้อยู่พี่เปา
เออเข้าใจเล่นทุกแกงเล่นได้ทุกแกงอยู่แล้วล่ะ
ผมให้พวกพี่เดินดีแล้วพี่ผมผมอย่าให้อย่าให้อย่าให้พวกผมเดินเลยพี่ สวยคำนี้พูดโคตรดีเลยว่ะกูเฮียเท่ว่ะ ไอ้เฮียเอ้ย ให้พวกพี่เดินดีแล้วอย่าให้พวกผมเดินเลยหู คำพูดกูเท่ว่ะคนดูไอ้เฮีย
Oh yeah.
ดูคำนี้ก็มีก็มีก็มีสตาร์ทกันบ้างเลยไอ้เฮีย
เบิกเบิกไป airdrop ไหมเดี๋ยวต้องเตรียม
ครับ ป้าป้าไปพี่
นี่กันมา
ไปครับพี่เดี๋ยวผมไปไปเตรียมตัวไอ้ดอกเหมือนกันครับพี่ชายเดี๋ยวว่าครับพี่
โกไป ใช่ใช่ใช่
เจอกันครับโก
เปาครับ
อย่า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 
ครับไปเจอกันครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่มิ
ไปคิดมากนะเบาเบาได้ก็เบา
ครับ
เจอกันพี่
นะเบาได้ก็เบานะน้อง
ครับพี่
นี้เจอกัน
ผมเดินผม
เออ
อ่าพี่เบิร์ด
เดินเบาอยู่แล้วครับพี่เจอครับ
เจอกัน
ครับ
เจอกันครับพี่
ครับผม
เจอกันครับพี่ชายเจอกันครับผมเจอกันโน
โก
ครับพี่โกเจอกันพี่
เจอกันครับพี่
เจอกันครับ
พี่มิเจอกันครับพี่
ครับผม
ไปไงอะหมึก
มีกูกูมีรถมา
กูกู บอกกูอีกแล้วโอ้โห
อันนี้ไอ้ไอหมอโดรินใช่ไหม
ใช่พี่โนริ
โอ้ย
ฮัลโหล ขอโทษค่ะ
ฮัลโหลน้องสาวพี่เองต้องเล่นตี้ใครเล่นตี้พี่หรือเปล่า
ฮัลโหลพี่โกไม่มี ไม่รู้แทนบางเล่นตี้ใคร
บางน่าจะตี้โบ๊ทปะ ฮัลโหลรู้พี่กลัวพี่พี่กลัวจะไม่ได้ใช้สีดำตลอดชีวิตทำไงดีอะรู้
ใช่ใช่ตีไปหมด
ไม่มีใครขยับขาเลยอะตอนเนี้ย หรือเราต้องขยับเองอะน้องพี่พี่บอกพี่เปาไปแล้วว่า
เราพี่พี่โกไม่ฟังนะครับเราเราตอนเราเข้ามาครั้งแรกอะเรามีหัวใจครับแต่เราโดนหักอก
โอ๊ยเป็นไรน้อง
ตอนนี้เราก็เลยตอนนี้เราก็เลยเป็นคนไร้รัก
สุดท้ายก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่ดี
อุ๊ย
ไม่พร้อมก็หลบไปง่าย
แต่รู้ไหมล่ะ
ๆ
โอ้ว้ายก็นั่นแหละคนผมผมก็พูดอ้อมๆไปแล้วนั่นแหละ
แหลมเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยฟาวอยู่ไหนวะ
สุดท้ายสุดสุดท้ายพี่ก็พูดไปแล้วอ้อมๆไปแล้วว่าสุดท้ายมันไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่ดีเว้ยถ้าเขาอยากให้เราใส่ก็ไปทำให้มันเหลือสองแก๊งถ้าเขาพูดถ้าสิ่งที่หมึกพูดถูกปะล่ะว่าอยากว่าอยากให้
ก็คือเอาเอาง่ายก็คือ สีดำเมืองนี้มันจะมีสองแก๊งเหรอ
อืมไม่รู้ไงก็อันนั้นอันนั้นศักดิ์เสียไม่ได้พูดเลยเราไม่เคยพูดนะ
อืม
พี่แค่บอกเฉยๆว่าถ้าอยากให้พี่กลับมาใส่ก็ทำให้เป็นเหลือสองแก๊งพี่ไม่ได้บอกเลยว่าพี่ว่าว่าสุดท้ายแล้วถ้า ถ้าถ้าถ้าหมึกไปไปไล่โอเวอร์ให้เราถูกไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะใส่กับเขาสองแก๊งเข้าใจปะจะใส่พี่ก็ไม่ได้พูดไม่เคยพูดสักคำเลยนะ
อือฮึ อ่าฮะ น้องว่าของนี้ถ้ามันจะใส่สองแก๊งหรืออะไรมันก็อยู่ที่ข้อแลกเปลี่ยนวะ
อยู่ที่ข้อแลกเปลี่ยนถูกมันก็อยู่ที่ผลประโยชน์เนาะของเนี้ย
ผลประโยชน์อะ
เราตี ดี อาร์ แทบตายไอ้เหี้ยกว่ากว่ากว่าจะใส่ด้วยกันไอ้เหี้ยตีกันจนโอ้โหไอ้เหี้ย
เออ ตีมานาเล่นเนี่ย
ตีกันจนยอมรับกันอะว่าเออมันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วถูกปะล่ะรู้ตอนนั้นอะ
ตีกันจนจะไม่อยากตีก็เลยให้ใช้
เออใช่ตีจนไม่อยากตีก็เลยให้ใช้ก็เลยให้ใช้สีดำทั้งคู่ไง
ก็ตีดิโก
อุ้ย
วะ
วาย
<coughs> แล้วแต่ยูมิ
แล้วแต่รู้